วันนี้ต้องขออนุญาตผู้ปกครองนะครับ พาเด็กป หก มา ดูแลต้นไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ต้นไม้ที่ปลูกตรงนี้จะเป็นบริเวณ หน้าประตูโรงเรียน เป็นต้นไทรเกาหลีนะครับ ต้นหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ ประมาณ เก้าสิบถึงร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบได้นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าต้นไทรเกาหลีที่ปลูก มันแห้งนะครับ มันใกล้จะยืนต้นตาย ก็เลยพาเด็กป หก วันนี้สองชั่วโมงนะครับ มาช่วยกันดายหญ้า พรวนดิน รดน้ำ และหาวัสดุคลุมนะครับ อันนี้ เนื่องจากว่าถ้าเราดูแลให้ดีแล้วต้นไทรเกาหลีตัวนี้เป็นต้นไม้ที่สวยงามมาก เป็นทรงพุ่มสีเขียว สวยงามเราสามารถที่จะ ตัดเป็นทรงพุ่มต่างๆได้นะครับ ก็เลยพาเด็กๆป หก วันนี้มาช่วยกันนะครับ อาจจะได้ไม่เสร็จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเราได้มาช่วยกันดูแลต้นไม้ที่โรงเรียนเรามี เพื่อที่จะให้เป็นร่มเงาสำหรับนักเรียน ในการนั่งพักผ่อนนะครับ กว่าจะเป็นร่มเป็นเงาก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปี ถ้าเราดูแลดีนะครับ อันนี้บริเวณหน้าโรงเรียนครับ มกราคม หกเจ็ด วันที่สี่ อากาศร้อนครับวันนี้ แต่เด็กๆ ลูกๆป หก ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันดูแล ช่วยกันหวงแหนทรัพย์สินของทางโรงเรียนต้นไม้ต่างๆนะครับ คือมันมีความแห้งมาก ถ้าเราไม่ มาดูแลในในสัปดาห์นี้มีโอกาส ที่จะตายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เลย ก็เลยตัดสินใจพาลูกๆมานะครับ อากาศร้อนแต่ก็ต้อง อดทนนะครับ เด็กสู้เต็มร้อยวันนี้นะครับ ต้องขอบใจลูกๆทุกคนมากที่เสียสละนะครับ มาช่วยกัน ตากแดดดูแลต้นไม้นะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราได้เริ่มในการ สร้างวินัย ความรักความหวงแหน ต่อทรัพย์สินของโรงเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราทำเสร็จนะครับว่าหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้วต้นไม้ที่เรามาดูแลจะเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้ก็คงจะจบการนำเสนอ การดูแลต้นไทรเกาหลีนะครับ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ